ปลาเข็งไงสองสามแม่จ้ะเอาถุง
เอาใส่หอยจูบมันเลยโอ้นี่ดิ นี่หอยจูบ
แม่ไม่ต้องนึงสิเหรอหอยจูบ
อุ้ยบักอ้วนเลยเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพากันมางมหอยพี่น้อง งมหอยไว้แต่ต้มกินไว้แต่ไปใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ม่วนกุบอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาหอย ตึกแหปลาบ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง <laughs> กินใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ก็จะกินหอยต่อเนาะพี่น้องเนาะ หอยก็หลายหลายพี่น้อง
มาแบ็คแล้ว
พี่อันจะพาไปหว่านแห
เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงก่อน
ถ้าจะอยากเล่นแตะน้ำแล้ว เอดา เอดา มันใหญ่ โอ้ยบางหันคือมีลมอยู่บัดนี้คือบ่มีลมคือฮ้อนคือเอาคักแท้ เบิ่งลูกชายตึกแหก่อน คือบ่ เวิบ <laughs> ห้าวเอาติ ห้าวตัวน้ำลึกไหมติ เอาขึ้นเทินฮ้อน
นี่ฮะ ปลามันเข่ากันด้วย
เข้าแล้วว่า ถ้ามันหมานกับวานลงแขนนิดเดียวมันก็ได้แล้ว โอ้เสียงคนไถให้มัน ตึกตึกวะ ตึกวะหนูบอ โอ้ยเนาะหอดบ่ตึกบ่แตก กล้วย พู้น ฮือ เนี่ย โอ้ หกปานนี้ไผสิมาฮื้อซอย โอ้ ได้อีกถุงปุ๋ยหนึ่งแล้วบักหอยอ่ะ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ หอยเห็นไหม ถุงที่สองมาแล้ว เอาไปใส่ตำไอ้อิหยังเกาะ สะพานพาหักซะเด้อซื่อ <laughs> ทั้งหอยทั้งคนลงหันบ่ไหวเด้ โอ้ย สะพานมันเป็นตาย้านเด้ <laughs> สะพานรักสารสินคือเป็นตาย้านแท้ เอาพุ่นน่ะ ป๊าด เต็มคุอีกอันนี้ อันนี้ก็เต็มคุอีก พู้นน่ะ เสียงเท่ มันสิข้ามสะพานกันนะ
ถุงใหญ่สองสามแม่จ้ะ เอาถุง
เอาใส่หอยจูบมันเลย โอ้ นี่ดิ นี่หอยจูบ
แม่ไม่ต้องนั่งสิเหรอ หอยจูบ
อุ้ย บักอ้วนเลยเนาะ อันนี้เป็นบ้านกระท่อมน้อย คุณยาย คุณยายได้บ้านน้อยแล้วบ่เข้าบ้านเลยพี่น้อง แม่ยายของน้องไอดา คุณยาย นี่ มีตู้เย็น มีพัดลมให้แล้ว เพิ่นก็สินอนเทิงนี้ล่ะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นห้องครัวน้อยแล้ว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้เดียวแล้ว ลาวมักอยู่จั่งซี้พี่น้อง นี่ ทางปู๊นมันก็เป็นสวน เอ้ย เป็นนั่นสระ เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่พี่น้อง โอ้ คุณยายแล้วนึ่งข้าว นี่นะ พาไปเบิง สาขังหน่วยนี้ของคุณยาย บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้อง คันบ่ฮ้อนนี่คือสิเป็นตาอยู่คัก ฮ้อนโพด
หอยที่นี่มีหอย
ที่นี่มีอะไรนะครับ
หอยมาก
มีหอยเยอะ เก็บหอยมาด้วยอย่างนั้นถ้ามีหอยอ่ะ
โอ้ยแม่ดู
ว้ายได้หอยจริงๆพี่อัน
พี่อาร์ตไอ้ได้หอย
พี่อันดูได้หอยนี่
Teď to bude tady hodně
มาโยนมาให้แม่หอยนะ โอ้ยได้หอยจริงๆโยนเลยโยนอย่างนี้ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เอาดีกว่าลูกปล่อยเพราะว่าที่นู่นเขาเก็บเยอะแล้วไปว่ายไปสิว่ายน้ำให้ดูหน่อยว่ายได้ไหมคะ ดูพี่อันจะได้ปลาไหม เย้
Jakou adresu, chlapče?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไปว่ายไปเลยทีเนี้ย
Umíš plavat
เออไปว่านถือบุญหนู
Už plavu, no.
เอาปลาแดกใส่เพิ่มปลาแดกลงไปหน่อยนึง นี่โอ้ โว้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  โอ้ยแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า เบิ่งเบิ่งพี่น้องอหย่างสิมาแซ่บซ้ำอาหารบ้านเฮาเนาะ มาบ้านแล้วก็บ่อยากกลับแล้วประเทศนอกก็ได้อดอยากปากแห้ง พูดนะ เฮ้ย เนี่ยมีแต่อันอยู่หัวอยู่สวนแค่นั้นที่พี่น้องได้ซื้อแต่ปูดอง ปักสะตอนี่ก็บ้านร้านปลูกเองเนี่ย ที่หลังบ้านนี่แหละพี่น้องกระเจี๊ยบก็ปลูกเองผักกระเฉดก็ข้างหัวจักหัวผู้ใด ซื้อแต่ปลาหวาน กับกุนเชียง แซ่บๆน้ำกันได้จ้า เบิ่งพี่น้องเด็กน้อยก็พอเด็กน้อยพากันกินตำบักหุ่ง เผ็ดก็สู้ตายพี่น้องเอ้ย ลูกอีสานพันธุ์แท้คักๆ กินตำบักหุ่ง แซ่บหลายกับข้าวปุ้น มาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ สุดยอดความอบอุ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปาย กินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมข้อง จะแม่นเพิ่นว่า จะแม่นอบอุ่นคักพี่น้องเอ้ย คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตาม สนับสนุนช่องแม่ไอด้า CHANNEL ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย